สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
นะก็วันนี้มีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดหน่อย
ค่ะ
หลังจากที่ท่านอาจารย์ออกข่าวไปแล้ววันนั้นตาโตไปเยี่ยมท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่า วันที่ 14 ธันวาคมนะครับเป็นวันที่จะทำแซกีให้นะครับท่านอาจารย์พยายามเคลียร์คิว โรงพยาบาลแล้วก็การบำบัดรักษาเว้นช่วงสัปดาห์ที่ 14 ธันวาคมนี้ไว้ให้นะครับเพื่อจะได้ มีแรงแล้วก็มีพลังพอที่จะไปทำแซกีให้กับทุกๆคนนะครับที่สนใจที่จะทำ ที่รีสอร์ทของจุ๊บภูเขานะครับ ตั้งสังเกตนะว่าตั้งแต่ท่านอาจารย์ป่วยมาเนี่ยมันเริ่มทิ้งช่วงห่างขึ้นอย่างเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเนี่ยเราก็ไม่มีเลยจริงๆเดือนธันวาเราก็ยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจารย์สงสารคนที่เขา ชงทั้งครอบครัว คือเขาจองไว้แล้วแหละว่าจะมาทำแซกีเดือนตุลา แต่ว่าบังเอิญเนี่ยเขา ป่วยไม่ใช่ป่วยคนเดียวป่วยทั้งบ้านเลย ถ้าป่วยคนเดียวนี่มันก็ยังพอเอาลูกมาทำแทนเพราะเขาจะทำให้ลูกนะครับ นี่ท่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยจากที่ท่านอาจารย์ดูข้อมูลแล้วเนี่ยมันเป็นการชงแล้วว่ามันเป็นการเปลี่ยนยุคก้าวนะครับทีนี้พอมัน เสียหลักด้วยแล้วก็เนื่องด้วยสภาพแวดล้อมบ้านมันผิดเยอะมันอยู่กลางสวน มันอยู่ใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับเส้นทางพลังมันไม่ชัดเจนนะนี่ขนาดเขามีแซกีอยู่แล้วนะ ก็ยังมีการเซทีนี้มันไม่ได้เซในเรื่องเงินมันไปเซในเรื่องของสุขภาพแทน
สุขภาพ
ก็บอกแล้วว่าสุขภาพเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับบางคนที่ มีโอกาสหรือมีอาการอย่างท่านอาจารย์เองก็ชงเหมือนกันนะครับชงยุคด้วย ชงปีใหญ่ๆเนี่ยนะครับชงยุคทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็พอเปลี่ยนพลังเป็นยุคเก้าเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับยิ่งอ่อนแอไปใหญ่เลยนะครับรวมทั้ง หลายๆคนละที่มีอาการนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แสดงออกชัดเจนก็คือเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการสนับสนุนจากสภาพแวดล้อมคนรอบข้างเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอาการชงหนัก ท่านอาจารย์ก็เลยต้องฝืนมาตั้งใจทำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมีหลายคนพอฟังปุ๊บรู้ข่าวก็ติดต่อป๋ามาแล้วก็สอบถามมา ก็โชคดีนะที่เรามาคุยกันก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าอาจารย์ให้เลิกไปให้กำหนดให้ทำเราไปตรวจบ้านกันมาหลายเดือนแล้วไง แต่ด้วยความไม่พร้อมด้วยความยังติดขัดอยู่เนี่ยตอนนี้พอพร้อมแล้วอยากจะทำเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ก็เมตตาทำให้นะครับแล้วก็พอทำแล้วเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเงื่อนไขในการหาที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็จะ มีช้อยให้เราได้มากขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างน้องคนที่เขามาปรึกษาป่าล่าสุดเนี่ยเดิมทีเนี่ย ถึงบ้านเขาเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วมันเฮงซวยหมดแล้วเพราะอาจารย์ไปตรวจมาแล้วไล่ออกอย่างเดียวเลย
อืม
นะต่อให้ทำแซกีก็ยังโดนไล่ออก แต่ว่าพอถ้าไม่มีแซกีเนี่ยบ้านที่เขาอยู่ได้เนี่ยดีที่สุดก็คือบ้านม้า
อืม
แต่บ้านม้ามันก็ไม่แข็งแรงอีกนะมันก็แค่คืออาจารย์บอกนี่มันแค่ดีที่สุดละเท่าที่อยู่ได้
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้เขาก็อยากอยู่คอนโด เมื่อเขาก็อยากอยู่คอนโดแล้วเขาจะทำยังไงดีเขาก็
อืม
เขาก็เอา step เหมือนที่ท่านอาจารย์สอนแล้วกันอาจารย์ก็บอกเขาว่าอ่ะก่อนจะทำอะไรเนี่ยให้ไปทำแซกีก่อน
อืม
พอทำแซกีเสร็จปุ๊บไปหาคอนโดที่ดีอยู่พลังแซกีมันจะได้ผล 100%
อืม
เนี่ยอันนี้อาจารย์เขาก็ทำเป็น step เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกนะก็มาปรึกษาใหม่ว่าเอาเนี่ยพี่หนูพร้อมแล้ว
ค่ะ
ถามอาจารย์ให้หน่อยนะโอ้โหอันนี้ก็อาจารย์ก็ดูเลยเมตตามาก มีปัญหาเรื่องนี้อยากได้เรื่องนี้เรื่องงานเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรเงี้ยเลือกมาปุ๊บอาจารย์ก็ตอบมาเลย
อืม
แล้วอนุญาตนะบอกเห็นความตั้งใจแล้วก็ทำตาม step ที่อาจารย์บอกอาจารย์อนุญาต กระโดดเลยให้ไปทำห้องทองคำเลย
อืมอืม
ไม่ต้องทำที่อื่นให้กระโดดไปทำห้องทองคำได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะพอทำเสร็จปุ๊บก็จะไปอยู่คอนโดอีก อาจารย์ก็ให้
อืม
choice คอนโดใหม่เพิ่มขึ้นไปอีกว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยพอมีห้องทองคำแข็งแรงแล้วเนี่ยมี1 4 7 3 6 9 2 5 8ครบสมบูรณ์ ทุกช่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปอยู่ใกล้น้ำเขาเป็นหมายเลข4
อืม โอ้หมายเลขสี่เนี่ยแต่หายากมากบ้านอืม
นะแล้วก็อยู่ใกล้น้ำได้บ้านบัว
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็กลายเป็นว่า1เจอน้ำ4เจอน้ำก็ยิ่ง
อืม รุ่งเรือง
รุ่งเรืองเข้าไปใหญ่ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่หาตำแหน่งหรือว่าหาพื้นที่หรือว่าแก้ไขดวงชะตานะ
ค่ะ
บางคนที่ตรวจไปนานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรเนี่ย
อืม
ด้วยความพร้อมด้วยความไม่พร้อมอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ถ้าพร้อมแล้ว อยากจะให้ท่านอาจารย์เช็คให้ใหม่ว่าควรจะอยู่ที่ไหนควรจะทำอะไร
อืม
หรือเรามีเป้าวัตถุประสงค์อยากจะได้อะไรเนี่ยก็แจ้งป๋ามาแล้วกันนะ
อืม
LINE ID ป๋าคือ 0615194156 เป็น ID นะครับ LINE ID นะพิมพ์ไปเลยนะ 0615194156 นะครับก็จะขึ้นมาเป็น
ID นี้สำหรับติดต่อเรื่องแซกีเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับการตรวจฮวงจุ้ย
ID นะ สอบถามฮวงจุ้ยนั่นไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอถามมาแล้วก็ ส่งข้อมูลมาแล้วกันอย่าถามลอยๆบางคนงง ขอทราบรายละเอียดแซกีอย่างเนี้ย ป๋าก็ยังงงว่าเอ๊ะเขาทราบแค่ไหนแล้วว่าฟังจากรายการหรือยังว่าเขาแค่อยากทราบว่าทำเมื่อไหร่หรือเขาอยากทราบว่าราคาเท่าไหร่
อ่า ค่ะ หรืออยากจะรู้ว่าคืออะไรอะไรแบบนี้
จะรู้ว่า อย่างเงี้ย คือถามเจาะจง
ไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรไม่ได้นะ
ถ้าถามว่าเจาะจงให้ป๋าหน่อยว่าอยากได้อะไรอยากได้เรื่องอะไร
อืม ค่ะ รอบต่อไปจะทำเมื่อไหร่คะหรือบอกว่า
ไม่ต้องเกรงใจค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ทำวันไหนครับ
ใช่หรือว่าไม่เคยทำมาก่อนอยากจะทำหรือว่าครอบครัวเคยทำมาแล้วใครเคยทำมาบ้างตอนนี้คิดว่าในสมาชิก4คนนี้
ทำที่ไหนครับ หรือ ใครควรจะทำ
ท่านอาจารย์ เลือกว่าใครควรจะทำที่จะได้ผล ครอบคลุมที่สุดได้ผลมากที่สุดนะคะใช่
จากกระสุนที่มีจำกัดเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ยใครจะทำตรงไหนดีเนี่ยนะก็ถามเข้ามาได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ระบุเรื่องนิดนึงอย่าเปิดหัวไว้กว้างๆอย่างนี้เวลาเปิดหัวกว้างๆเนี่ย
บล็อก <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่บอก มันตอบไม่ถูกไง
<laughs>
เราจะไปตอบอะไรวะคือเขาอยากรู้อะไรวะเนี่ย
คือเรื่องมันเยอะอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณไม่สะดวกพิมพ์นะ พูดส่งเป็นคลิปเสียงมาก็ได้นะคะว่าอ้อป๊าขอปรึกษาหน่อยค่ะ
ว่าสนใจอะไร นะ หรือ
เรื่องนี้เรื่องนี้เอารายละเอียดให้ชัดเจน
เอาแบบใหม่ๆยังไม่กล้าถามป๋าเนี่ยนะก็ไปดูใน
อืม ค่ะ
YouTube
อืม
เขาจะมีช่องไว้อาจารย์หม่าแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ชคำว่า
แชร์กี้
แซกีนะมันจะขึ้นมาเป็นตับเลยนะแล้วก็ไปดูว่า
และในแต่ละ location ก็จะไม่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าสนใจ location ไหนเป็นพิเศษก็เขียนไปเลยแซกีโหลซูแซกีปีจักรจันทร์ลองฟังดูก็ได้นะคะ
มันก็จะมีข้อมูลแตกต่างกันแล้วก็ครั้งนี้เป็นพิเศษเหมือนกันนะท่านอาจารย์เห็นมีลูกศิษย์อยู่จำนวนทัก
ค่ะ
4-5 รายที่ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็เขาเป็น FC อาจารย์ทำมันทุกตำแหน่งเลย อาจารย์ก็เลยเปิดพื้นที่พิเศษให้นะครับเราเรียกว่าแซกีมังกรเหลียวหลัง
ค่ะ อื
หันหาบรรพบุรุษนะครับก็อยู่ตรงบริเวณห้องทองคำนั่นแหละนะครับอยู่
นี่คือพื้นที่ใหม่ล่าสุด
หมายล่าสุดอยู่ตรงข้างกับมังกรเหลียวหลังหันหาบรรพบุรุษนะครับที่ตรงนี้ก็คือบริเวณที่มองจากสถานที่ไซกีไปแล้วก็ยังเห็นน้ำพุมังกรเหลียวหลังหันหาบรรพบุรุษอีกเนี่ย ก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะซึ่งอาจารย์เก็บไว้ตอนแรกยังไม่ได้ให้ใครทำ
คือคำว่ามังกรเหลียวหลังหันหาบรรพบุรุษเนี่ยนะคะมีไว้เพื่อที่จะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากบรรพบุรุษแล้วเขาเรียกว่าตระกูลน่ะสืบทอดยาวนานไม่ตกต่ำเสื่อมถอยนะมีความสามารถที่จะดูแลบุตรหลานให้เจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องไปยาวๆเลยนะคะ
ยาวๆ ก็ในบรรดามังกรทั้งหมดเนี่ยนะครับชัยภูมิมังกรนู่นมังกรเนี่ยมังกรหันหาบรรพบุรุษเนี่ยแข็งแรงที่สุดนะครับ
นั่นคือลักษณะการโอบและตวัด
กลับ
หันกลับมามองนะคะ
หันกลับมามองเหมือนกับกอดมาอย่างนี้นะแล้วกลับมามอง
ค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างแล้วกันเอาคิดง่ายๆดูว่าฮ่องกงมันเจริญแค่ไหนนั่นแหละชัยภูมิของฮ่องกงอ่ะคือมังกรเหลียวหลังหันกลับมาหันหาบรรพบุรุษก็คือหันกลับมาแผ่นดินจีน
จะว่าไปก็ระยะเวลาเกือบ180 ปีเหมือนกันนะ
นะ
เพราะฉะนั้นก็ระยะยาวขนาดนั้นละจารย์
ก็ตั้งใจใครอยากทำที่
ใครเป็นห่วงตระกูลกับบุตรหลานนะคะยาวๆไป
หรือว่าที่มีมาแล้วมีหลายที่แล้วเป็น
ค่ะ
FC เนี่ยอยากจะเพิ่มที่พิเศษเนี่ยนะ ก็ติดต่อป๋ามาแล้วกัน
ปรึกษาได้ค่ะ
นะอ้าววันนี้เรื่องวิชาการ
นิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อีกไม่นานก็จะมีการสอบแข่งขันแล้วนะ
อืม
สอบเข้ามหาลัยสอบเยอะอะตำแหน่งทิศทางในการจัดวางโต๊ะหนังสือ โต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะเขียนหนังสือนะคะมีหลักการดังต่อไปนี้ข้อหนึ่งเลยควรต้องหันหน้าไปทางประตู ให้ประตูเป็นทิศประจัน ด้านหน้าโต๊ะเป็นหมิงถางคือลานหน้าโต๊ะนะคะแต่ต้องไม่ถูกประตูพิฆาตหมายความว่าไม่
อืม ห้ามอยู่ในกรอบประตู
ใช่ถูกต้องการจัดวางเช่นนี้จะทำให้เจ้าของมีสมองที่ปลอดโปร่งและมีความฉลาด
อืม อ่า
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จำเป็นจะต้องคือพื้นที่จำกัดนะคะตั้งแล้วตรงช่องประตูมีทางแก้ได้สองทางคือการวางพรมหน้าโต๊ะ
อืม
กับวางพรมขอบหนานะ
อืม
หน้าโต๊ะ
โอ้หน้าโต๊ะบอกว่ามันน้อยไปเอาทั้งผืนเลยอ่ะ
ใช่อ๋อ
คืออันนี้ต้องลงทุนหน่อยคือตัดทั้งผืนเลยใช่
วางอยู่บนใช่ไหมคะวางอยู่บนพรม
ขอบเขตของพรมเนี่ยคือขอบเขตห้องทำงานเรา
อ่าโอเค
แล้วก็เอาโต๊ะทำงานเนี่ยไปตั้งไว้บนพรม
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะพรมที่มันตรงกับประตูนะทำเป็นทรงโค้งนิดนึง
ค่ะ
เป็นเหมือนเข็มขัดหยก
อืมโอเคค่ะ
โอบไว้แล้วก็ตัวเองก็อยู่ตรงกลางมันจะได้การพิฆาตด้วยแล้วก็จะได้เพิ่มพลังให้กับพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้
กันพิฆาตไป อ่า ค่ะ อีกสิ่งหนึ่ง
สามารถตั้งได้โดยเฉพาะนะพวกอะไรว่าพวกร้านค้าที่เป็นตึกแถวอะแล้วต้องตั้งโต๊ะประจันข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อันนี้อันนี้เลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็มันเป็นการรับทุกอย่างก่อน
เออ เออ
รับพลังก่อนทีนี้
นะ
ถ้า วางแล้วยังไม่สบายใจ
อืม
สามารถวางลูกแก้วเจรไนแบบตั้งโต๊ะได้อีกหนึ่งลูก
เออ
ในมุมใดมุมหนึ่งก็ได้เป็นการ
ใช่
สลายพลังพิฆาตไปนะคะแล้วก็เพิ่มความเป็นมงคลของโต๊ะ
เออ
แล้วก็ อย่างที่เราบอกถ้าสามารถเป็นอัญมณีเคลียร์คอสได้เอาลูกที่เห็นชัดนะอย่าเอาแบบเอาแค่ปะติ๋วงี้ไม่เอานะ
เออลูกใหญ่นิดนึง เออไม่เอา
พอได้เป็นเคลียร์คอสเนี่ยก็จะได้รับพลังของ สมองด้วยนะคะของความเฉลียวฉลาดของความจดจำได้ดีได้แม่นด้วยนะคะ
อ่า เออนั่นแหละแล้วก็สร้างสรรค์
ใช่
อืม
อ้าวข้อ2ด้านหลังที่นั่งควรมีที่พักพิง
อ่า
ในสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกกรณีนี้ว่าเลอซานหมายถึง
อ่าหลังหลัง
ภูเขาหลังนะคะจึงจะทำให้ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่
หลัง อ่า เนี่ย
จากครูบาอาจารย์ได้รับการชื่นชมอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้บังคับบัญชา
เนี่ยนะเพราะนั้นเขาห้ามนั่งหลังลอยๆโล่งๆไม่ได้นะ
ค่ะ หลังเป็นหน้าต่างก็ไม่ได้นะถือว่าโล่งเหมือนกัน
เออก็ไม่ได้ถ้าเป็นหน้าต่างต้องปิดม่านไว้นะครับทีนี้
ค่ะ
มีปัญหาคือพวกสำนักงานเนี่ยพวกเดี๋ยวว่าพวกข้าราชการเนี่ยคนเยอะแล้วต้องนั่งเป็นช่องๆเป็นล็อกล็อกใครล็อกมันหันหน้าประจันกันแล้วก็หันหลังให้ทางเดินอย่างเนี้ย
อ๋อ หันหน้าประจันกัน
มันก็จะเกิดความไม่นิ่งความไม่เสถียรไม่มันสั่นไหว
ค่ะ
เจ้านายก็ไม่รักไม่ค่อยเห็นหัว
อืม
เนี่ยทีนี้ทำไงได้เพราะว่ามันไม่มีวิธีการแก้ไขนะครับแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้หนึ่งคือเอาเหรียญเนี่ยเหรียญ10 หรือว่าเหรียญเก้าเนี่ยนะ เอาไปติดที่หลังพนักหลังเก้าอี้
พนักหลังเก้าอี้
เสร็จปุ๊บตัดปอกคลุมสีน้ำตาลมาสวม
อืม
พนักเก้าอี้ไว้
ค่ะ อ่ะถ้าเกิดว่าที่ทำงานไม่อนุญาตนะคะใช้เบาะอิงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีครีม
เออ
วางไว้แทนก็ได้นะคะวางเป็นเบาะอิงหลังเนี่ยอันนี้คงไม่มีใครห้ามเนอะ
เออ อึงหลัง ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะการมีที่นั่งพักพิงเนี่ยจะทำให้คุณได้รับที่ปรึกษาดีหรือว่าถ้าในข้อสอบนะเป็นข้อสอบอัตนัย
อืม อืม
หรือว่าเป็นการยื่น portfolio เนี่ยคุณก็จะได้รับการคัดเลือกหรือพิจารณาก่อนมันจะมีแบบนิดๆนะ
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้ อยากเลือกอะประมาณนั้นเลยนะคะ
เออเออนั่นแหละมีเสน่ห์ดูดีนะเออ
ใช่ ถูกข้อ3การปะทะของประตูเรียกว่า เหมือนทรงซา
อืม
จะทำให้เจ้าของโต๊ะไม่มีสมาธิและเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนี่เราบอกวิธีแก้ไปแล้วนะคะ
อืม เออทีนี้ยิ่งประตูเล็กยิ่งซวยนะ
เอ้าเหรอ
เอออาจารย์บอกว่ายิ่งช่องทางเล็กยิ่งพิฆาตแรง
อ๋อ
เพราะว่ามันถูกบีบออกมา
ค่ะ
คือเหมือนกับเราต้องที่นี้ป๋าชอบอธิบายว่าไอ้ประตูเนี่ยมันเหมือนรูลูกโป่ง
อืม
นะห้องเนี่ยเหมือนลูกโป่ง
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเวลาลมมันผลักเข้าผลักออกเนี่ยมันจะออกตรงรูลูกโป่ง
ค่ะ
ฉะนั้นยิ่งห้องเล็กเนี่ยมันจะมีแรงผลักสูง
อืม
เออมันก็จะยิ่งเป็นพิฆาตที่รุนแรงเออ
อืม
นั้นต้องค่อยๆระมัดระวังให้ดี
ข้อสุดท้ายคือไม่ควรตั้งโต๊ะไว้ในตำแหน่งกลางห้องนะคะเพราะจะทำให้ต้องโดดเดี่ยวไร้ซึ่งการช่วยเหลือ
เออ <laughs> โอ้โห
ขาดสมาธิการงานผิดพลาดและไม่เกิดผลดี
เออนะอันนี้ก็บ้าไปแล้วตั้งกลางบ้านเลยเนี่ยนะ
<laughs>
เออไม่แน่หรอกไม่มีฝรั่งชอบทำอะไรแปลกๆนะ
เออใช่แต่มันทำให้คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเสือมังกรไม่มีหงแดงไม่มีเต่าดำไม่มีอะไรเลยนะก็เลยทำให้แบบว่ามันจะลักษณะเหมือนภูเขาโดดเดี่ยวไงนั่นแหละ
อ่ะนี่คือ เออ มันเสีย balance ไปหมดเลย เอออ่ะวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อน
ค่ะ
ลาก่อนนะครับ